อ่ะ
What is
This is fried rice.
Fried rice
Fried rice.
Fried rice
Fry, fried rice.
ข้าวผัด
Fried rice
ข้าวผัด
Fried rice ก็เหมือนข้าวผัดข้าวผัดของบ้านเรานะครับแล้วก็ what is
Dal, dal,
นะ
dal, dal.
ดัน
D A L, dal.
D A ดัน
Dal, dal.
ดาล
Yeah.
เป็นเป็นเหมือนน้ำซุปนะครับเป็นเหมือนน้ำซุป
อืม
นี่อันนี้ก็จะเป็นน้ำซุปจะมีจะมีพวกอะไรเครื่องเทศแล้วก็น่าจะเป็นงาของบ้านเขานะครับเป็นงาของบ้านเขา
อืม
แล้วก็ what is
This is chow, chow.
เจ้าเจ้า
Yeah. Egg chow.
เอ็กเอ็กเจ้า
Yeah.
อ๋อไข่กับเส้นนี่จะเป็นไข่กับเส้นนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นไข่ต้มของบ้านเราเขาเรียก what is
Anda, anda.
อันดา
อันดา
อันดา egg อันดา
อันดา
ไข่เป็ด
Ah,
ไข่อรุณาจันทร์
Khay
ไข่เป็ด
Khay Arunachal
ไข่อรุณาจันทร์
Achana
ไข่อันนี้ไข่กัน
yeah
What is
an anda
Chicken.
อันดาอันดา
chicken
Yeah.
อ๋อที่นี่เขาก็เรียกตรงตัวเลยว่า
nửa cây
chicken
chicken what chicken
chicken ก็คือไก่นะ ครับ
nửa cây
มันมีไม่มีชื่อเหรอ name
name name
Local chicken murgi.
ฮะ
Local chicken murgi.
loket murgi
local chicken มังมัง
Mm, yes.
murgi murgi
Murgi, murgi.
มูกี้มูกี้ local chicken มูกี้เหมือนกับเป็นไก่ผัดกับซอสซอสน้ำมันนะครับอันนี้
อืม
ส่วนอันนี้ก็จะเป็น
This is dangbodi.
ดังโบดี
Yeah.
ดังโบดีก็จะเป็นเหมือนกับถั่วลันเตาผัด
ถั่ว
ผัดกับ
thosai.
ถั่วฝักยาว
เออถั่วฝักยาวนะครับผัดกับหมูแล้วก็
This is paneer.
ฮะ
Paneer, paneer.
ปลานิล
Paneer.
ปลานิล
Yeah, paneer.
ปลานิลก็จะเป็นเหมือนกับอะไรอ่ะ
It's made from milk.
ฮะ
Milk. This is made from milk.
เจ้ามาแล้วเธอ
เออเขาก็จะ mix mix ลงมาใส่ในนี้ฮะก็คือผสมใช่ไหมจะผสมระหว่างไก่กับอะไรอ่ะมัน
<laughs> อืม
แล้วก็จะมีพวกถั่วนะครับอันนี้ ว่า
This is kabri chana.
กราปีจานา
Kabri chana.
กราปีจานาก็จะเป็นถั่ว
This is uh,
ถั่วผัดกับ
means uh,
ถั่วถั่วยำกับไอเนี้ยนะหอมใหญ่นะถั่วยำกับหอมใหญ่นะครับอันนี้
เดี๋ยวไปเอาหามะนาวเอง
อืมไปหามะนาวใส่เอง
this is puri.
นะ
This is
โอ
bhaji, bhaji.
พระ
Dang, dangbodi bhaji.
ดังโบลิพาซี
Yeah.
อ่าตัวนี้จะเป็นดังโบลิพาซีจะเป็นอะไรอ่ะนี่คืออะไร
<laughs> เอาช่วยกันหน่อย
มะมะเขือเทศป่ะพริกหยวกเออแตงกวาพริก หยวก mix หลาย
Mix, mix, mix vegetable.
มิกมิกเขามิกรวมกันเออ
หลายอย่างอ่าแล้วนี่
This is puri,
ปูรี่
puri.
ปูรี่
โรตีป่ะ
ปูรี่ก็จะเป็นเหมือนกับแผ่นแป้งนะครับแผ่นแป้งเอามาใส่
โรตีโรตี
เอาไว้เป็นเหมือนโรตีบ้านเราเลยนะครับ แล้วก็ what is
Yes. Egg curry.
egg curry
Yes. Anda jhul.
egg ฮะ
อันดา
Anda anda jhul.
อาดาจุน
อันดาชุน
อาดาจุนตรงนี้คืออาดาจุน
ไข่พะ ไข่อะไรไข่ลูกเขยเหรอ่ะไข่พะโล้
เป็นไข่ ไข่ ไข่ผัดกับกะทิ อันนี้เป็นไข่กับไข่ผัดกับกะทิ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็น
It's bacon, bacon, bacon fry.
bacon fry
Yeah.
นะฮะ
That what you call brinjal fry.
Brinjal
Brinjal,
brinjal
brinjal.
brinjal
Yeah.
brinjal เหมือนกับอะไรอ่ะ เป็นปลาเหรอ
ไม่รู้
เป็นปลาหรือว่าเป็นอ๋อน่าจะเป็น <coughs> มันเออฟักทองฟักทองเอ่อทอดนะครับน่าจะเป็นฟักทองทอด แล้วเขาก็จะมีเป็นพวกผลไม้ก็คือกล้วยนะครับ แล้วก็แอปเปิลแต่แอปเปิลที่เนี่ยจะอร่อยมาก ลูกเขาจะเล็กนะครับ ลูกเขาจะเล็ก แต่ว่าจะกรอบแล้วก็หวานหอม
เป็นเป็น
อันนี้ก็จะเป็นมื้ออาหารเช้าของที่นี่นะครับ ที่อรุณาจัลประเทศอินเดียนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปตักอาหารกันนะครับ